คุณเคยได้ยินเสียงกระดิ่งดังในยามวิกาลไหม เสียงที่ดังขึ้นทั้งที่ไม่มีลมพัด ไม่มีสิ่งมีชีวิตเข้าใกล้ แต่กระดิ่งกลับส่ายไหว ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นมาสัมผัส วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์สุดหลอนที่เกิดขึ้นเมื่อ 3 ปีก่อน ตอนที่ผมไปพักค้างคืนในวัดเก่าแห่งหนึ่งที่ลพบุรี เรื่องราวที่ทำให้ผมไม่กล้าหันหลังกลับไปมองศาลร้างนั้นอีกเลย และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงกระดิ่ง ผมจะนึกถึงคืนนั้นที่ทำให้ขนลุกซู่ทั่วร่างเสมอ ผมทำงานเป็นฟรีแลนซ์ถ่ายภาพ งานของผมทำให้ต้องเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อถ่ายภาพสถานที่ต่างๆ คราวนั้นผมได้รับงานให้ไปถ่ายภาพวัดเก่าในจังหวัดลพบุรี เพื่อทำสารคดีเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมไทยโบราณ วัดที่ผมไปถ่ายภาพเป็นวัดร้างที่ถูกทิ้งมานานกว่า 50 ปี ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองลพบุรีไปทางทิศเหนือประมาณ 15 กิโลเมตร วันนั้นเป็นวันศุกร์ปลายเดือนพฤศจิกายน อากาศเริ่มเย็นสบาย ผมขับรถมาถึงวัดตอนบ่าย 3 โมง แสงแดดยังจ้าพอที่จะถ่ายภาพได้ดี วัดแห่งนี้ตั้งอยู่กลางทุ่งนา ล้อมรอบด้วยต้นไผ่ขนาดใหญ่ที่ขึ้นหนาทึบ เหมือนกำแพงธรรมชาติที่กั้นวัดออกจากโลกภายนอก ประตูวัดทำจากไม้เก่าผุพัง เปิดอ้าไว้ครึ่งหนึ่ง ผมจอดรถไว้หน้าวัดแล้วหิ้วกระเป๋ากล้องเดินเข้าไป พอก้าวเข้ามาในวัด บรรยากาศเปลี่ยนไปทันที เงียบสงัดจนได้ยินเสียงใบไผ่เสียดสีกันเบาๆ อุโบสถกลางวัดยังคงยืนหยัดอยู่ แต่หลังคาหักพังไปครึ่งหนึ่ง ปูนปั้นตามผนังร่วงหล่นเกลื่อนพื้น กุฏิสงฆ์ที่เคยเป็นที่พักของพระภิกษุ ตอนนี้เหลือแต่ซากปรักหักพัง หญ้าคาขึ้นปกคลุมไปทั่ว ผมเดินสำรวจรอบๆวัดเพื่อหามุมถ่ายภาพ แล้วก็ไปพบกับศาลเจ้าเล็กๆ อยู่ทางด้านหลังอุโบสถ ศาลนั้นทำจากไม้ ขนาดประมาณ2 คูณ 2 เมตร หลังคามุงกระเบื้องเก่าๆ ที่มีมอสสีเขียวขึ้นเต็ม ประตูศาลปิดสนิท แต่ที่ทำให้ผมสนใจคือมีกระดิ่งลมแขวนอยู่ที่ชายคาศาลเป็นแถวยาว น่าจะมี 10 กว่าใบ กระดิ่งทำจากทองเหลือง ขนาดเท่ากำปั้น บางใบเก่าจนเป็นสีเขียวคล้ำ บางใบยังเหลือความวาววับอยู่บ้าง ขณะที่ผมกำลังถ่ายภาพศาลนั้นอยู่ ชาวบ้านคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดี เป็นลุงวัย 60 กว่า ใส่เสื้อยืดขาดกับกางเกงขาสั้น ถือไม้เท้าในมือ ลุงเห็นผมกำลังถ่ายภาพก็เดินเข้ามาทัก หนุ่ม มาถ่ายรูปเหรอ ลุงถามด้วยสำเนียงภาคกลาง ครับลุง ผมมาถ่ายภาพวัดเพื่อทำสารคดีครับ ผมตอบพร้อมยิ้ม ลุงมองไปที่ศาลแล้วหน้าเปลี่ยนไป ศาลนี้อย่าเข้าไปนะหนุ่ม โดยเฉพาะตอนกลางคืน ทำไมครับลุง มีอะไรหรือเปล่า ผมถามด้วยความอยากรู้ ลุงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเล่า ศาลนี้เป็นศาลเจ้าที่ของวัดนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณ ตอนที่วัดยังเจริญรุ่งเรือง มีพระภิกษุอยู่เยอะ ทุกคนจะมาไหว้ขอพรจากเจ้าพ่อ แต่พอวัดร้างไม่มีใครมาดูแล เจ้าพ่อก็เหมือนจะโกรธ โกรธยังไงครับลุง ผมถามต่อ กระดิ่งพวกนี้แหละ ลุงชี้ไปที่กระดิ่ง ตอนกลางคืนมันจะดังเอง ทั้งที่ไม่มีลมพัด ใครที่ได้ยินแล้วไม่รีบออกไปมักจะเจอเรื่องไม่ดี บางคนบอกว่าเห็นเงาดำๆเดินไปมารอบศาล บางคนได้ยินเสียงกระซิบ แต่ฟังไม่รู้เรื่อง ผมฟังแล้วขนลุกนิดๆ แต่ในฐานะคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางเทวดา ผมคิดว่าน่าจะเป็นแค่ความเชื่อของชาวบ้าน อาจจะมีสัตว์มาชนกระดิ่งหรือลมพัดจริงๆก็ได้ ขอบคุณที่เตือนนะครับลุง ผมจะระวังเอง ลุงส่ายหน้า หนุ่มไม่เชื่อใช่ไหม ก็ได้ แต่ถ้าได้ยินเสียงกระดิ่ง อย่าเพิ่งมองหาต้นเสียง ให้รีบออกมาทันที ลุงพูดจบก็เดินจากไป ทิ้งให้ผมยืนมองศาลนั้นอยู่คนเดียว ผมใช้เวลาถ่ายภาพจนถึงเย็น พระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า แสงสีทองส่องผ่านใบไผ่สวยงาม ผมได้ภาพที่พอใจหลายภาพ แต่ยังรู้สึกว่าขาดอะไรไป ผมต้องการภาพวัดในยามค่ำคืน ที่มีแสงจันทร์ส่องลงมา คืนนั้นเป็นคืนเดือนเพ็ญพอดี ถ้าได้ภาพอุโบสถกับแสงจันทร์คงจะสวยมาก ผมตัดสินใจค้างคืนที่วัด แม้จะนึกถึงคำเตือนของลุง แต่ผมคิดว่าคงไม่มีอะไร ผมกางเต็นท์ไว้ในลานวัดหน้าอุโบสถ ห่างจากศาลนั้นพอสมควร พอตกค่ำผมก็เริ่มเตรียมกล้องเพื่อถ่ายภาพ เวลาประมาณ2 ทุ่ม แสงจันทร์สว่างจ้า ส่องลงมาเต็มที่ ผมถ่ายภาพได้หลายมุม บรรยากาศเงียบสงัด มีแต่เสียงจิ้งหรีดกับกบร้องเป็นระยะระยะ ผมรู้สึกสบายใจที่ไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น
แต่แล้วประมาณ3 ทุ่มครึ่ง ขณะที่ผมกำลังเปลี่ยนเลนส์กล้อง เสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นมาจากทางด้านหลังอุโบสถ กริ๊ง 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 เสียงดังต่อเนื่องเป็นจังหวะ เหมือนมีคนเดินผ่านไปช้าๆ ผมรู้สึกขนลุกทันที มือที่กำลังหยิบเลนส์ชะงักค้าง ผมพยายามคิดว่าอาจจะเป็นลมพัด แต่คืนนั้นอากาศนิ่งมาก ไม่มีลมแม้แต่น้อย ผมตัดสินใจเก็บกล้องแล้วเดินกลับไปที่เต็นท์ แต่เสียงกระดิ่งยังคงดังต่อเนื่อง และที่แปลกคือ เสียงมันเหมือนจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมรีบมุดเข้าเต็นท์แล้วรูดซิปปิด นั่งนิ่งๆ ฟังเสียงข้างนอก กริ๊ง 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 เสียงกระดิ่งเดินวนรอบเต็นท์ของผม ผมกลั้นหายใจ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะได้ยินเสียงตัวเอง เหงื่อเย็นๆผุดขึ้นมาตามตัว แล้วเสียงกระดิ่งก็หยุดลงกระทันหัน ความเงียบที่ตามมานั้นน่ากลัวยิ่งกว่าเสียงกระดิ่ง ผมไม่กล้าขยับตัว ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงๆ เวลาผ่านไปนานเหมือนชั่วนิรันดร์ แล้วผมก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหูขวา มา มาหา มาหาข้า เสียงนั้นแหบพร่า ฟังไม่ออกว่าเป็นเสียงผู้ชายหรือผู้หญิง แต่มันทำให้ผมขนลุกซู่ทั่วร่าง ผมหลับตาแน่น พยายามสวดมนต์ในใจ แต่สมองว่างเปล่า จำคำสวดมนต์ไม่ได้เลย มา อย่ากลัว มาหาข้า เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้มาก จนผมรู้สึกเหมือนมีลมหายใจเย็นๆพัดต้นคอ ผมอยากจะกรีดร้อง อยากจะวิ่งหนี แต่ร่างกายไม่ยอมเชื่อฟัง ขาสั่นจนขยับไม่ได้ แล้วเสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังมากกว่าเดิม เหมือนกระดิ่งทุกใบส่ายพร้อมกัน เสียงดังก้องไปทั่วบริเวณวัด ผมทนไม่ไหวอีกต่อไป ฉีกซิปเต็นท์แล้ววิ่งออกมา พอออกมาข้างนอก ผมเห็นภาพที่ไม่มีวันลืม ที่ศาลด้านหลังอุโบสถ มีเงาดำๆยืนอยู่หลายร่าง พวกมันไม่มีรูปร่างที่ชัดเจน เป็นเพียงเงาดำควันที่ลอยอยู่รอบๆศาล กระดิ่งทุกใบส่ายไหวอย่างบ้าคลั่ง ทั้งที่ไม่มีอะไรไปแตะต้อง ผมไม่รอช้า วิ่งไปที่รถโดยไม่หันกลับไปมอง ปล่อยเต็นท์กับของทิ้งไว้ทั้งหมด มือสั่นเทาขณะที่พยายามเปิดประตูรถ พอขึ้นรถได้ ผมรีบสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วขับออกจากวัดทันที ขณะที่ขับรถออกมา ผมมองกระจกหลัง เห็นเงาดำๆพวกนั้นเคลื่อนตามมาถึงประตูวัด แต่พอถึงประตูก็หยุดนิ่ง เหมือนมีอะไรกั้นไม่ให้ออกมาข้างนอก เสียงกระดิ่งยังคงดังก้องตามหลังมา แม้ผมจะขับรถห่างออกมาแล้วก็ตาม ผมขับรถมาจอดที่ปั๊มน้ำมันใกล้ๆเมืองลพบุรี พนักงานปั๊มเห็นสีหน้าผมก็ถามว่าเป็นอะไร ผมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง พนักงานคนนั้นพยักหน้าเข้าใจ พี่คงไปวัดกลางทุ่งนั่นมาสินะ เขาพูด ที่นั่นมีเรื่องแบบนี้บ่อย โดยเฉพาะคนที่ไปค้างคืน ดีแล้วที่พี่ออกมาได้ เมื่อ2 ปีก่อน มีนักข่าวกลุ่มหนึ่งไปทำสารคดี พอได้ยินเสียงกระดิ่งก็ไม่ยอมออกมา อยากจะถ่ายทำต่อ สุดท้ายมีคนเป็นลมไป2 คน ต้องหามส่งโรงพยาบาล พอฟื้นขึ้นมาก็พูดจาไม่รู้เรื่อง บอกว่าเห็นคนโบราณมาเรียกให้ไปอยู่ด้วยกัน ผมฟังแล้วยิ่งขนลุก คิดว่าโชคดีที่ตัวเองรีบออกมา ไม่งั้นไม่รู้จะเป็นยังไง วันรุ่งขึ้น ผมกลับไปที่วัดตอนสายพร้อมกับเพื่อนอีก2 คน เพื่อไปเก็บของที่ทิ้งไว้ พอไปถึงเต็นท์ของผมยังอยู่ที่เดิม แต่ถูกฉีกขาดเป็นชิ้นๆ กระเป๋ากล้องกระจัดกระจายไปทั่ว โชคดีที่กล้องและเลนส์ไม่เสียหาย แต่ที่แปลกคือ memory card ที่เก็บภาพไว้หายไปอันหนึ่ง ซึ่งเป็นอันที่ผมถ่ายภาพศาลไว้พอดี เพื่อนผมบอกว่าไม่ควรไปยุ่งกับศาลนั่นอีก ผมก็เห็นด้วย เราเก็บของแล้วรีบออกจากวัดโดยไม่เข้าไปใกล้ศาลอีกเลย นับจากวันนั้นมา ผมไม่เคยกลับไปที่วัดนั่นอีกแล้ว แต่ภาพและเสียงในคืนนั้นยังติดตาติดหู ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงกระดิ่ง ไม่ว่าจะเป็นกระดิ่งลมตามบ้านหรือกระดิ่งคอแมว ผมจะนึกถึงเสียงกระดิ่งจากศาลร้างทันที นึกถึงเงาดำๆที่ลอยอยู่รอบๆศาลและเสียงกระซิบที่เรียกให้ไปหา บางทีมีสิ่งบางอย่างที่เราไม่ควรไปรบกวน มีสถานที่บางแห่งที่ควรปล่อยให้เป็นอดีต ศาลเก่านั่นอาจจะรอคอยใครสักคนมานานแล้ว และผมดีใจที่คนคนนั้นไม่ใช่ผม หลังจากเรื่องนี้ผมเริ่มเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นมากขึ้น เชื่อว่ามีสิ่งบางอย่างที่อยู่เหนือการอธิบายด้วยเหตุผล และเมื่อเราเจอสิ่งเหล่านั้น สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการถอยออกมา ไม่ใช่ทุกความลับที่ควรถูกเปิดเผย ไม่ใช่ทุกเรื่องราวที่ควรถูกบันทึก ผมยังคงทำงานเป็นช่างภาพ แต่ตอนนี้ถ้ามีงานที่ต้องไปถ่ายภาพสถานที่ลึกลับ หรือมีตำนานเล่าขาน ผมจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน และไม่ค้างคืนในสถานที่เหล่านั้นอีกต่อไป บางครั้งภาพที่สวยที่สุด อาจไม่คุ้มกับสิ่งที่เราต้องแลกมา เรื่องราวของผมจบลงแค่นี้ แต่ผมเชื่อว่าศาลเก่าแก่ยังคงอยู่ที่นั่น รอคอยผู้ที่กล้าพอจะเข้าไปพบในยามค่ำคืน และเสียงกระดิ่งยังคงดังอยู่ทุกคืนที่ไร้ลม เรียกหาใครบางคนให้มาหา
ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าลึกลับแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องเรื่องลับจากทางไกล แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวแปลกประหลาดที่ไม่มีใครเคยเล่ามาก่อน ทุกการเดินทางอาจมีบางอย่างที่รอให้คุณค้นพบ แล้วเจอกันในเรื่องลับถัดไปครับ